สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะนำท่านมาเดินอยู่ที่ สนามกีฬาแห่งชาติ หรือคนส่วนใหญ่รู้จักในนามว่าสนามศุภชลาศัยนั่นเองนะครับ เพราะว่าสนามกีฬาณจุดนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้แก่นักกีฬาประเทศไทยมานักต่อนัก อย่างเท่าที่ผมจำได้ก็มีคุณปียพงษ์ผิวอ่อน ตะวันศรีปาน หรือว่า วิทูลกิจมงคลศักดิ์ ก็นักมวยก็จะมีพวกเขาสายกาแล็กซี่ เขาค้อกาแล็กซี่ สามารถพยัคฆ์อรุณ ซึ่งคนยุคนั้นสมัยนั้นคืออายุ 40-50 ปีขึ้นไปก็จะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผม นี่คือบริเวณสนามกีฬาแห่งชาติ หรือว่าสนามศุภชลาศัยนั่นเองนะครับผม ก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับผมก็เงียบเหงานะครับ ณ เวลานี้เงียบเหงา เพราะว่าเราได้ทำการย้ายไปอยู่ที่หัวหมาก ซึ่งเป็นสนามกีฬาแห่งชาติที่ใหญ่มากนะครับผม อยู่ที่หัวหมากนะครับ ก็ นี่คือที่ขายตั๋วนะครับผม หวังว่า คนบางคนหรือบางท่านก็คงได้ใช้บริการ ซึ่งผมก็เคยมาได้ใช้บริการยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเช่นกัน สมัยคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนเป็นนักฟุตบอลชื่อดังนะครับ หลังจากนั้นก็เดินออกไปอีกนิดหนึ่งก็จะไปเข้าจุฬานะครับผม ที่ว่ามหาจุฬานั่นเองนะครับ นี่คือนะครับผมจุฬานะครับผม เป็นอุทยาน100 ปีของจุฬา เดินไปอีกนิดเดียวก็จะทะลุไปนะครับ ชื่อว่าจุฬานั่นเอง เพราะว่ากรุงเทพเรานั้นแคบมากนะครับผมแคบมาก เราสามารถเดินไปได้ทะลุปรุโปร่งทุกซอกทุกซอยทุกเขตเลยนะครับผม เพราะว่าเราจะเดินไป ซอยไหนเขตไหนของกรุงเทพนั้น ซึ่งวันนี้ผมก็มีจุดมุ่งหมายจะเดินไปคลองโอ่งอ่าง เดินออกจากนี้ไปอีกไกลผมก็จะถึงคลองโอ่งอ่างต่อนะครับผม เห็นไหมครับผมก็เดินมาถึงที่คลองโอ่งอ่างและเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าสะพานเหล็กเก่านั่นเองนะครับผมเห็นเป็นที่ขายของนะครับ เมื่อก่อนนั้นจะเป็นที่ขายของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เวลานี้ก็เห็นอย่างที่ท่านเห็นก็คือ ประดับประดาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับผม ก็ได้ทำสี กำแพงอย่างสวยงาม ให้คนมาถ่ายรูปให้คนมาเซลฟี่ในบริเวณนี้ เกี่ยวกับภาพวาดศิลปะกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมดเลยนะครับผมในบริเวณนี้ ก็สนใจก็เชิญมาเที่ยวได้เลยนะครับ เพราะว่าก็จะมีเรือให้ท่านได้นั่งพายเรือในที่คลอง ก็น้ำใสสะอาดนะครับผมยุคปัจจุบันนี้ สามารถนั่งเรือพายคลองเล่นได้อย่างมีความสุขความสบายใจเลยนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่คลองโอ่งอ่างก็คือทำอุปกรณ์การถ่ายทำ ตกหายไปกับแม่น้ำทั้งหมดนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในแม่น้ำทั้งหมดที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้ นี่คือประวัติศาสตร์ที่ผมได้สร้างเอาไว้อีกเช่นกัน เชิญมาเที่ยวได้นะครับผมช่วงเย็นๆคนจะเยอะมากนะครับผม